สวัสดีครับแฟนข่าวหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชน Channel เรามาดูภาพบรรยากาศ ในการรับเงิน 10,000 บาท ซึ่งทางรัฐบาลได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้กับพี่น้องประชาชนเฟสแรกบรรยากาศ ทางจังหวัดยโสธรเดี๋ยวเราไปชมกันครับ บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 25 กันยายน 2567 ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันแรกที่ประชาชนต่างมีสีหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข แม้จะมีสายฝนโปรยปรายลงมาบ้างเป็นระยะระยะ ประชาชนก็ยังคงทยอยเดินทางเข้ามาในตัวเมืองกันอย่างไม่ขาดสาย โดยเฉพาะทางธกส.ก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ซึ่งมีประชาชนค่อนข้างมากกว่าธนาคารอื่นๆของรัฐ อันเนื่องมาจากประชาชนในท้องถิ่นถึง 80% เป็นเกษตรกร ประชาชนได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนประจำจังหวัดยโสธรฝากขอบคุณรัฐบาลที่เปลี่ยนจากเงินดิจิตอลวอลเล็ตมาเป็นเงินสดแทน เพราะสามารถนำเงินสดไปใช้จ่ายต่างๆได้ทุกอย่างตามความจำเป็น นะครับ ก็ ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินต่างๆ นี้ก็ขอฝากถึงพี่น้องประชาชนให้ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังใช้จ่ายในส่วนที่มีความจำเป็นสำคัญจริงๆด้วย รายงานจากชัยพรพันสาย ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนประจำจังหวัดยโสธร กองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนไพจิตรเดชฤกษ์อ่าน
ได้แล้วเดี๋ยวมาเฮ็ดหยัง
เอามาเฮ็ดจังซี่แหล้ว
ลงทุนค้าขาย ครับ ว่าเขาให้กด
ค่ะ
ATM บ่
จ้า
อ๋อได้บัตร ATM มาแล้วบ่นี่
นี่ค่ะอยู่นี่
มีลูกเต้าเฮ็ดให้บ่ล่ะ
จะ
ใส่รหัสรหัสน่ะ
ใกล้แล้วค่ะ
บ่ ได้เงินหมื่นแล้วสิไปเฮ็ดหยัง
ค่ะ ผู้เฒ่าคนก็สิไว้ถาไปหาหมอซื้อกินตัว
อ๋อ
ซื้องานกิน
โอ้ได้เงินแล้วลืมฮอดสมุดบาทเลย
ของแม่เรา
ยายอยู่บ้านไหน
ที่บ้านบากค่ะ
บ้านบากซื้อว่าจังไหน
ชื่อแม่มาลีพรหมบุตร
อ๋อมาลีพมบุตรเนาะอายุจักปีแล้วนี่
86 86
86โอ้แข็งแรงอยู่เลย
จ้ะ จะมันบ่เห็นหุ่งเลย
ว่า ของเขาได้มือใดก่อน
ที่30จ้ะ
อ๋ออันนี้มาของคุณพ่อ
บ่มีผู้ใดมีงานทำหรอกเลี้ยงคนป่วยบ้านและคนพิการ
เออ ดี มีความรู้สึกจังได
ค่ะ
ที่เพิ่นให้มาเงินหมื่นนี่
ก็ดีใจค่ะ
ว่า
แบบ อดทุกข์หลายๆอย่างเลยแหละ
โอ้
บ่มีเงินนั้นบ่ได้ทำงานกันเนาะ
เออตกงาน
ตกงานเนาะอายุหลายแล้ว
เลี้ยง ผู้เฒ่าอีก
จ้าเลี้ยงผู้เฒ่าอยู่บ้าน
ครับ
หากินแต่อันนำเงินผู้เฒ่าเฮาแล้ว600 สิฮอดแล้วโอ้
ครับ
เกือบตายเลย แล้วก็